ทักทายจากในครัวนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนเมนูง่ายๆนะคะ กะหล่ำปีนะคะ วัตถุดิบนะคะ แล้วก็มีปลาทูหอมนะคะ ซึ่งจ๋อมแกะเนื้อมาแล้ว แล้วก็มีหอม หอมแดงนะคะ เป็นหอมใหญ่แล้วก็พริกนะคะ จริงๆกะหล่ำปีเนี่ยเราจะทำเป็นกะหล่ำปีแบบว่าเขาเรียกอะไรคะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะ แต่จริงๆจ๋อมจะผัดใส่ปลาทูหอมด้วยเหมือนกับคะน้าปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปลาทูหอมจะมีความเค็มที่น้อยกว่านะคะ อ่าลำดับเริ่มแรกนะคะ ตั้งน้ำมันไปแล้วนะคะ ตั้งกระทะแล้วทุกคนนะคะ เอาหอมลงไปเจียวก่อนนะคะ หอมเนี่ยเอาลงไปเจียวพร้อมกับ ปลาทูหอมเลยนะคะ ปลาทูหอมแกะเนื้อ อร่อยแหละ อร่อยแหละนะคะ อร่อยชิวๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ แกะเนื้อนะคะ เอาก้างออก เอาอะไรออกเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย นะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ปลาทูหอมทอดพร้อมกับหอมเจียวเนี่ยก็จะมีความอร่อยมากมายอยู่แล้วนะคะ ก็เร่งไฟไปให้เขาแบบ ร้อนแรงนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะใส่กะหล่ำปีลงไป กะหล่ำปีเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์แล้วก็อร่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวรอให้ปลาทูหอม ปลาทูหอมก็จะมีความเค็มอยู่นิดหน่อยนะคะ ใส่พริกลงไป เค็มอยู่นิดหน่อยเพราะว่าเจ้านี้ไม่ได้ไม่ได้เค็มมาก ทีนี้เราก็ไม่เน้นที่จะไปใส่อะไรที่มันเพิ่มความเค็มลงไปอีกนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสนิดนึง อาจจะใส่ผงนัวไปนิดนึงได้ก็สำหรับใครที่ชอบผงนัวนะคะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวจะให้เนื้อปลาทูเนี่ย เซ็ตตัวดีๆก่อน แล้วก็สุกๆดีๆก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง แล้วก็จะใส่ กะหล่ำปีลงไปค่ะทุกคน อ้าว อันนี้นะคะ จ๋อมเร่งไฟจนแรงแล้วนะคะ ทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยเดียวนะคะ ปลาทูหอมไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยที่จะเค็มเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็ดีนะคะ จะทานเค็มมากเนาะ นะคะ ใครจะใส่ผงนัวไปนิดนึงก็ได้นะคะ ทำให้น้ำเดือดๆนิดนึง จ๋อมเอากะหล่ำปีใส่ลงไปนะทุกคน ไฟร้อนๆเลยค่ะ เร่งไฟแรงเลยนะคะ ใส่กะหล่ำปีลงไป เดี๋ยวให้พลิกกลับด้านนะ กะหล่ำปีใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปพลิกนะคะ ให้เขาแบบ เขาเรียกอะไร สลบก่อน พลิกแค่ครั้งสองครั้งพอ ใช้ไฟแรงนะคะ กะหล่ำปีผัดปลาทูหอมนะคะ ผัดเหมือนกับผัดปลาเค็ม เหมือนคะน้าปลาเค็มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปลาเราไม่ได้เค็มมากนะคะ มันมีความอร่อยของมันอยู่ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ผักสลบก่อน กะหล่ำปีปลาทูหอมนะคะ อร่อยถูกใจมากเลยค่ะ ชิมรสแล้วได้เลยอะ่ะ แล้วก็รอให้แบบสุกนิดนึงนะคะ ทุกคน เสิร์ฟได้แล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ ถ้าทานชอบทานกรอบๆนะคะ ใส่ปลาทูหอมนะคะ แทนปลาเค็มแล้วก็พริกนะคะ กะหล่ำปีผัดปลาทูหอมนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สุกแล้วใส่แค่พริกเองปลาทูหอมแล้วก็หัวหอมนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบใจเลย ได้เมนูแบบนี้เลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยมากนะคะ เสิร์ฟได้ จัดเลยค่ะ อยู่บ้านก็กินผักกินอะไรไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะกะหล่ำปีนะคะ ผัดกับปลาทูหอมนะคะ ทุกคน ไม่เค็มแล้วก็อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ จะทานแล้วนะ ทานด้วยกันนะคะ